บัดนี้จักแสดงธรรมะเป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท,ท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระภูมิพระภาพ อาราหันตัสมามพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งกระธทรารและประสงค์เป็นสรณะตั้งใจสังรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ในปัญญาในธรรมสติปัฏฐานสี ก็คือตั้งสติกำหนดพิจารณากายเวทนาจิตและธรรมที่มีสี่ข้อพระอาจารย์ได้แสดงอธิบายว่าเพราะจยากใ อันหมายถึงความประพฤติที่เป็นพื้นของจ,จิตใจดังที่เรียกคื่ออื่นว่าอัยาศัยนิสึกใสย่อมมีสี่อย่างคือหนึ่งบุคคลที่ เป็นปัณหาจริตอย่างหยาบสองบุคคลที่เป็นปัญหาจริตอย่างละเอียดหรืออย่างแรงสามบุคคลที่เป็นทิฐิจริตอย่างหยาบ สี่บุคคลที่เป็นที่สิจริตอย่างละเอียดหรืออย่างแรงเพราะฉะนั่นสถิประธานจึงมีสี่ข้อเพื่อผู้มีจริตทั้งสี่นั้นจักได้ ยกขึ้นปฏิบัติกำหนดพิจารณาให้เหมาะแก่จริตของตนบุคคลจำพวกที่เรียกว่าปัญหาจริตอย่างหยาบนั่นก็คือมีปัญหา ความดิ้นรนทยันอยากของจิตใจเพื่อที่จะได้สิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจเพื่อที่จะเป็นนั่นเป็นนี่เพื่อที่จะให้สิ่งและภาวะ ที่ไม่ชอบใจไม่พอใจหมดสิ้นไปดังที่เรียกว่าที่จะไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่คือไม่เป็นในภาวะที่ไม่พอใจไม่ชอบใจบุคคลที่เป็นกัรหาจริตดังที่กล่าวมานี้อย่างหยาบดังที่ อยู่ในกายบิ่รนขยานอยากอยู่ในกายกา็ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐานข้อพิจารณากายส่วนบุคคลที่เป็นปัญหาจริต คือมีความริ้นรนพยัอยากดังกล่าวนั้นอย่างละเอียดก็ติดในเวทนาเช่นต้องการสุขเวทนาเป็นสำคัญก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐานข้อพิจารณาเวทนา ส่วนบุคคลด้วเป็นพิฐิจริตนั้นพิฐิก็คือความเห็นอันหมายถึงความเห็นยึดถือที่ไม่ถูกต้อง่างเช่นยึดถือว่าตัวเราของเราอย่างหยาบ ก็ตรัสสอนให้พิจารณาจิตส่วนที่มีทิฏิิคือความเห็นอย่างละเอียดยึดถืออย่างละเอียดแต่ว่าเป็นความยึดถือมั่นในธรรมะที่ผิดเช่นยึดถือในขันห้า ถึงนาม,มารูปว่าตัวเราของเราเป็นต้นก็ตรัสสอนให้พิจารณาโดยสติปัฏฐานหมวดธรรมะพระอาจารย์ได้สแสดงว่าระบุคคลในโลก มีจริตต่างๆกันเป็นสี่อย่างดังกล่าวมานี้พลวพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงสี่ประานไว้สี่ข้อสำหรับให้เหมาะแก่ผู้ที่มีจริตทั้งสี่นี้ได้เลือกปฏิบัติให้เหมาะแก่จริตของตนอีกอย่างหนึ่งก็อาจกล่าวได้ โดยทั่วทั่วไปว่าทุกทุกคนย่อมมีจริตทั้งสี่นี้อยู่ด้วยกันก็ต่างก็มีตัณหาความริ้นรนทยานอยากต่างก็มีความเห็นเป็นเหตยึดถือต่างๆจึงอาจที่จะ จับปฏิบัติได้ทั้งสี่ข้อเริ่มตั้งแต่ข้อแรกคือข้อกายต่อมาข้อเวทนาต่อมาข้อจิตต่อมาข้อธรรมอีกยอย่างหน,นึ่งได้มีพระพุทธภาจิตแสดงถึง การปฏิบัติในสิประธานทั้งสีขง่ข้อนี้เนื่องกันเช่นตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออกการปฏิบัติกำหน,นดลมหายใจเข้าออกเมือ่อกำหนดได้ อุโมบติบัตก็จะเลื่อนกันขึ้นไปเองสู่ขั้นเวทนาก็จับกำหนดเวทนา่อไปก็เลื่อนขึ้นไปสู่ขั้นจิตก็จับกำหนดจิต่อไปก็เลื่อนไปสู่ขั้นธรรมก็จับพิจารณาธรรม คือละเอียดขึ้นไปโดยลําดับแม้จะตั้งตน้นด,ด้วยข้อใดข้อหนึ่งเห็นกำลนดลมไม่ใจเข้าออกดังกล่าวภูมิปฏิบัติก็จะเลื่อนกันขึ้นไปเองตามลําดับเพราะฉะนั้น ทุกคนยึงอาจที่จะปฏิบัติจบปฏิบัติตั้งแต่ขั้นต้นตามพระพุทธองค์ทรงแสดงไว้และกติประทานทั้งสี่น,นี้ได้มีแสดงไว้ในต้นพระสูตรว่าเป็นทางไปอันเอก หรือทางไปอันเดียวที่แม้จะกำหนดข้อใดข้อหนึ่งก็ย่อมเป็นทางอันเอกหรือทางไปอันเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ สัตว์ทั้งหลายเพื่อก้าวล่วงความโศกความปริเทวะร่ำไรลำพันธ์หรือระทมใจเพื่อดับทุกโทมนัสเพื่อบรรลุญายธรรม คือธรรมะที่พึงบรรลุเพื่อทำให้แจ้งสน,นิพาานดังนี้นี้เป็นอาริสง์ของการปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อจากนั้นก็ได้ทรงจำแนกสติปัฏฐานว่ามีสี่ข้อ ือตั้งจิตพิจารณากายมีความเพียรมีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีสติความระลึกได้กรรมจัดรอภิชาคือความโลภอยากได้หรือความ ดีใจติดใจโทมนัสความเสียใจในโลกได้และก็จัดข้อที่สองคือตั้งดีกำหนดพิจารณาเวทนาข้อที่สามตั้งิตกำหนดพิจารณาจิตข้อสีท่ที ตังกิตกำหนดพิจารณาธรรมโดยตรัสธรรมะเป็นอุปการะในการปฏิบัติไว้เช่นเดียวกันคือมีความเพียรมีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีสติความระลึกได้ กำจัดอภิชาความอยากได้ความยินดีโรมนัสความเสียใจในโลกได้ดังนี้และต่อจากนั้นก็เลยตรัสข้อแรก ยยกภิกษุขึ้นเป็นที่ตั้งว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้และพระอาจารย์ได้อธิบายคำภิกษุไว้ว่าภิกษุในที่นี้หมายถึงผู้ที่ ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเช่นฟังคำสั่งสอนในสติปัฏฐานสูตรและรับมาปฏิบัติชื่อว่าภิกษุทั้ง บรรพิตทั้งครือหัดทั้งชายทั้งหญิงก็คือหมายถึงครูที่รับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเช่นคำสั่งสอนในสติปัฏฐานสูตรนี้มาปฏิบัตินั่นเองภิกษุในธรรมวินัยนี้ หรือผู้ปฏิบัติในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าไปสู่เรือนว่างไปสู่โคนไม้ไปสู่เรือนว่าง,น,น,างนั่งขัดบันลังดังที่เรียกกันในภาษาไทยว่านั่งขัดสมาธ หรือแม่นั่งตามผาสุขของตนตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าก็ให้มีสติรู้หายใจออกก็ให้มีสติรู้หายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาวเข้าใจหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้นอะไรเข้าจะหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าเราหายใจออกสั้น ษคือสำเรยกจกำหนดไว้ว่าเราจะรู้กายทั้งหมดหายใจเข้าศึกษาคือสำเรยจกำหนดว,ว่าเราจะรู้กายทั้งหมดหายใจออกศึกษา คือสมเน็จกำหนดว่าเราจักสงบรำงับสายยสังขารเครื่องปรุงกายอันหมายถึงลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้าศึกษาคือสมเน็จกำหนดว่าเรา กำรับสงบกะงับกายสังขารคือลมไม่ใจเข้าออกหายใจออกดังนี้นี้เป็นข้อปฏิบัติตามที่พลวพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้เป็นข้อแรกในกายานูปัสนาสติปัฏฐาน คือตั้งสติกำหนดพิจารณากายก็ระฉะนั้นจึงสมควรที่จะหัดปฏิบัติตามที่ตรัสสอนไว้เดื่อพระองค์เองอันนับว่าเป็นหลักปฏิบัติตามทับาลี ที่ะวุทิเจ้าได้สัจสอนไว้เองโดยตรงต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำคัามสงบสื่ต่อไป